ศาล ห้องน้ำมหาลัย เรื่องราวสุดสยองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่เล่าขานกันมาอย่างเนิ่นนานของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง เรื่องราวความลึกลับดำมืดเกี่ยวกับศาลที่ตั้งอยู่ในห้องน้ำชาย ใครล่ะ จะไปรู้ ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นมาจากเรื่องราวอันสุดแสนจะรันทดและหดหู่ เกี่ยวกับความรักของชายหนุ่ม และหญิงสาว นักศึกษาของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งนี้ เรื่องราวนี้มันได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว นักศึกษาหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นคนที่มีหน้าตาสะสวยเป็นอย่างมาก เธอเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆมากหน้าหลายตา มีหนุ่มๆหลายต่อหลายคนที่ตามจีบเธอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนักศึกษาคณะเดียวกัน รวมไปถึงนักศึกษาคณะอื่นๆ ไม่ใช่แค่นั้น เพราะเสน่ห์ของเธอ ยังเย้ายวน รวมไปถึงคนทั่วไป ทั้งบุคลากรของมหาวิทยาลัย และก็คนภายนอก ในบรรดาชายหนุ่มที่รายล้อมตามจีบเธออยู่มากมายนั้น คนที่เธอได้เลือกเป็นแฟนและมอบความรักให้กับชายหนุ่มผู้นั้น เขาคนนี้เป็นชายหนุ่มต่างคณะ ที่มีนิสัยเจ้าชู้เป็นอย่างมาก แม้ว่าเพื่อนๆสนิทของเธอ จะคอยเตือนเรื่องความเจ้าชู้ของไอ้หนุ่มต่างคณะคนนี้ แต่เธอเองก็ไม่เคยฟังเลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอ ได้มอบทั้งความรักและยอมพลีกาย ให้กับเจ้าชายหนุ่มคนนี้ โดยที่เธอ ไม่ได้ฉุกใจคิดเลยว่า ไอ้หมอนี่มันไม่ได้ใสซื่ออย่างที่เธอคิดเลย ในตอนที่คบกันใหม่ๆ แรกๆ ทั้งคู่ก็เหมือนจะรักกันดี ควงกันหวานแบบออกหน้าออกตา เดินไปทั่วมหาวิทยาลัยจนเป็นที่หมั่นไส้ของผู้คนที่ได้พบเจอ แต่พอเวลาผ่านไปนานวันเข้า ฝ่ายชายก็เริ่มออกลายเจ้าชู้ตามเดิม เพราะเริ่มเหม็นเบื่อความรักในครั้งนี้ แม้ว่าหญิงสาวคนนี้นั้น เธอจะเป็นคนที่มีหน้าตาสะสวยและมีเสน่ห์เย้ายวน แต่เธอกลับตัวติดกับเขาอยู่ตลอดเวลา จนเขาเองนั้นเริ่มรู้สึกรำคาญ ในภายหลังไอ้หนุ่มต่างคณะคนนี้ก็ได้ไปติดสาวๆรุ่นน้องในคณะของเขาเองซึ่งก็ทำให้เขาไม่สนใจใยดีหญิงสาวคนนี้อีกต่อไปแล้ว หลังจากที่เคลียร์กันอยู่พักใหญ่ ไอ้หนุ่มต่างคณะก็ได้เปิดตัวแฟนใหม่ซึ่งก็เป็นรุ่นน้องในคณะของเขาเองในทันที เรื่องที่คลาคาซังกันอยู่นี้นั้น มันเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน มันได้ทำให้หญิงสาวเธอเสียใจเป็นอย่างมาก ในวันหนึ่งที่ฝ่ายชายได้นัดเธอออกมาบอกเลิกบริเวณใกล้ๆกับห้องน้ำชายในตึกคณะแห่งหนึ่ง เมื่อทั้งคู่เคลียร์กันไม่ลงตัว เพราะฝ่ายหญิงเธอไม่ยอมเลิกลาง่ายๆเพราะนี่มันเป็นความรักครั้งแรกของเธอในชีวิตนี้เลย เพื่อตัดความรำคาญฝ่ายชาย ได้เดินหนีเข้าห้องน้ำไปเพราะคิดว่าเธอคงจะไม่เดินตามเขาเข้ามาแน่ๆเพราะเขานั้นไม่อยากจะพูดคุยให้เปลืองน้ำลายอีกต่อไปแล้ว แต่หญิงสาวเธอนั้นยังตามเขาเข้ามาทะเลาะกันต่อในห้องน้ำซึ่งก็ทะเลาะกันอีกพักใหญ่ ฝ่ายชายหนุ่ม เริ่มด่าทอหญิงสาว ด้วยความรุนแรงและหยาบคายก่อนที่เขาจะเดินหนีออกจากห้องน้ำไป เขา ได้ปล่อยให้หญิงสาวเธอยืนร้องไห้อยู่ในห้องน้ำชาย โดยเสียงร้องของเธอนั้นมันช่างโหยหวนและยาวนานจนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่มีใครเลยที่จะกล้าเข้ามาใช้ห้องน้ำ และหลายชั่วโมงผ่านไปก็ได้มีคนเข้ามาใช้ห้องน้ำและเขา ก็ได้พบเจอภาพอันน่าสยดสยอง หญิงสาว เธอได้ฆ่าตัวตายภายในห้องน้ำชายด้วยการใช้ผ้าคีริ้วที่แม่บ้านใช้ทำความสะอาดแทนเชือกในการผูกคอตาย ใบหน้าของเธอ ซีดเขียวลิ้นจุกปากมันน่ากลัวมาก ชายหนุ่มที่เข้ามาพบเจอก็ถึงกับร้องตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัว จะจะช่วยด้วยเฮ้ย มีมีคนมีคนผูกคอตาย จากนั้นทางมหาวิทยาลัยก็ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มานำร่างของเธอ ไปทำการชันสูตรซึ่งเธอ ก็น่าจะเสียชีวิตมาได้แล้วราวๆหนึ่งชั่วโมง หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ผ่านพ้นไป ไม่นานเรื่องราวสุดสยองขวัญมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเริ่มมีผู้คนที่เข้าไปใช้ห้องน้ำหลายต่อหลายคนได้พบเจอกับดวงวิญญาณของผีสาวในห้องน้ำ โดยแต่ละครั้งที่มีคนพบเจอกับเธอ เธอจะมาในสภาพที่น่ากลัว ด้วยหน้าตาที่ซีดเซียว ดวงตาที่เหลือกโพง ลิ้นที่จุกปาก และเศษผ้าที่คอของเธอ ซ้ำเธอยังใช้มือข้างหนึ่ง ดึงผ้านั้นไว้จนแน่นตึง มันช่างเป็นภาพที่น่าสยดสยองจริงๆเลยทีเดียว เรื่องราวความสยองนี้ล่ำลือไปจนทั่วมหาวิทยาลัย จนไม่มีใครเลย กล้าที่จะเข้ามาใช้ห้องน้ำแห่งนี้อีกต่อไป เมื่อเป็นแบบนี้ ทางมหาวิทยาลัยจึงต้องสร้างศาลไม้เล็กๆเอาไว้ในห้องน้ำชายแห่งนี้ เพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณของผีหญิงสาวนี้ ออกมาหลอกหลอนผู้คนอีกต่อไป แน่นอนว่าการตั้งศาลไว้ในห้องน้ำแบบนี้ มันย่อมไม่มีใคร กล้าเข้ามาใช้ห้องน้ำเพื่อทำธุระหนักเบา แล้วใครมันจะไปกล้ากันล่ะ ก็เล่นมีศาลตั้งอยู่กลางห้องน้ำตรงๆแบบนี้เลย เรื่องราวความสยองที่คนโดนผีหลอกนี้ก็เริ่มซาลงไป เพราะไม่มีใครกล้าใช้ห้องน้ำ แต่แล้วในวันหนึ่งก็ได้เกิดเรื่องขึ้น ตีซึ่งไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องประเภทนี้เท่าไหร่นัก เขาได้เข้ามาใช้ห้องน้ำตามปกติเพราะปวดท้องหนักมาก ในขณะที่ตีเสร็จกิจและกำลังจะออกจากห้องน้ำนั้น ตีก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของหญิงสาวภายในห้องน้ำ มันเป็นเสียงร้องไห้ที่สะอึกสะอื้นจนน่าสยดสยอง เขาเริ่มรู้สึกแปลกใจ เพราะนี่มันห้องน้ำชาย ทำไมมันถึงมีเสียงของผู้หญิงมาร้องไห้โหยหวนแบบนี้ได้กันนะ เฮ้ย นี่มันเสียงผู้หญิงร้องไห้นี่หว่า ทำไมมันถึงมาร้องในนี้กันวะ ตีจึงได้ปีนขึ้นมาทางข้างกำแพง เพราะต้นทางของเสียงนั้นมันดังมาจากห้องข้างๆนี้เอง เมื่อตีเหยียบชักโครกขึ้นไป เขาก็ได้ชะโงกหน้าไปดูที่ห้องน้ำห้องข้างๆ ว่าใครกันนะ ที่มาร้องไห้ในห้องน้ำแบบนี้ แต่ภาพที่ตีได้พบเห็นมันก็ได้ทำให้เขา คิดได้อย่างเดียวว่า เขา ไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลยเพราะภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ มันช่างน่าสยดสยอง มันเป็นภาพของผู้หญิงที่มีตาปูดโปน เธอมีลิ้นจุกปากและมีผ้าผูกติดอยู่ที่คอ เธอใช้มือข้างหนึ่ง ดึงผ้านั้นจนแน่น ตี ไม่รอช้าเขารีบเผ่นหนีออกจากห้องน้ำนั้นในทันที ด้วยความหวาดกลัว ช่วยด้วยเฮ้ยผีหลอกช่วยกูด้วยเฮ้ย หลังจากที่ตีเจอดีไปคราวนั้นข่าวลือ เรื่องศาลในห้องน้ำมหาวิทยาลัยก็ได้แพร่สะพัดออกไปเรื่องราวความเฮี้ยนต่างๆถูกเล่าขานเรียบเรียงผ่านบรรดานักศึกษาหลายต่อหลายคณะทั่วมหาวิทยาลัย แต่นั่นมันก็ยังไม่หลอนเท่าอีกเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งผู้ที่พบเจอเหตุการณ์ในครั้งนี้เขา จะต้องจำมันไปจนวันตาย เรื่องนี้ มันได้เกิดขึ้นกับเล็ก เล็กเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เพิ่งเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ และในเย็นวันนี้ เล็กก็ได้เข้าใช้ห้องน้ำแห่งนี้เช่นกัน โดยที่เขานั้นไม่มีความเกรงกลัวใดๆเพราะเล็กไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้แม้เขาจะเห็นศาลตั้งโดอยู่ในห้องน้ำแต่เล็กก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใด เขาเข้าใช้ห้องน้ำนี้ทำธุระเบาตามปกติ ในขณะที่เขาฉี่ไปพลางก็คิดพลางเรื่องศาลในห้องน้ำนี้ เฮ้อ ขนาดมหาลัยยังงมงายกันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยโอ้ ไร้สาระจริงๆวะ ในขณะที่เล็กทำธุระเบาเสร็จและเขาก็กำลังไปล้างมือที่อ่างล้างหน้าเล็กเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆมันเหมือนกับว่าเขานั้นกำลังถูกใครบางคนจ้องมองอยู่ เล็ก จึงค่อยๆหันหลังกลับไปดูที่ด้านหลังอย่างช้าๆ ซึ่งประตูห้องน้ำนั้นปิดอยู่ เล็กสาดสายตาขึ้นไปที่ด้านบนของประตู เพราะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอยู่บนนั้น และภาพที่เล็กได้พบเจอ มันก็ทำเอาเล็ก แทบสิ้นสติ เพราะมัน คือใบหน้าของผู้หญิง ที่มีดวงตาปูดโปน ลิ้นจุกปาก เกาะอยู่บนกำแพงด้านบนห้องน้ำและมันได้จ้องมองมาที่เล็กอย่างไม่ลดละสายตา ในขณะที่เล็กกำลังจะขยับตัวเพื่อวิ่งหนีออกจากห้องน้ำ มือของใครคนหนึ่งก็คว้าจับเข้าที่ไหล่ของเขา พร้อมกับเสียงพูดขึ้นมาว่า
เออเออไปไหนล่ะ
ด้วยความหวาดกลัว เล็กถึงกับผงะตัวจนหลังของเขาติดกำแพง และเล็กก็เห็นแล้วว่าเจ้าของมือนั้นก็คือร่างของผีสาวตัวนั้นนั่นเอง เล็กถึงกับร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย ผีหลอกเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยช่วยด้วย ผีสาวตัวนั้นจึงได้พูดออกมาแบบที่ยังมีลิ้นจุกปากอยู่แบบนั้น ซึ่งมันก็เล่นเอาซะเล็กขนลุกไปทั้งตัว
นี่นี่ อยากลองบ้างไหมล่ะ มาลองผูกคอดูไหมล่ะ มันน่าสนุกมากเลยนะ
เล็กร้องตะโกนอย่างหวาดกลัว เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยผีผีหลอก เล็กร้องแหกปากอยู่นานจนมีมือของใครคนหนึ่งมาจับที่ตัวของเขา ลุงพานโรงเข้ามาเห็นเล็กและพาเล็กออกมาจากห้องน้ำ เล็กจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับลุงพานโรงฟัง เรื่องทั้งหมดที่เล็กได้พบเจอในห้องน้ำที่มีศาลตั้งอยู่นั้น มันก็ได้ทำให้เล็กถึงกับเข็ดขยาดหวาดกลัวการเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืนไปเลย เวลาที่เขาปวดหนักปวดเบา อยู่ที่มหาวิทยาลัย เล็กก็มักจะเลือกใช้ห้องน้ำในจุดที่มีคนพลุกพล่านมากกว่า เพราะเขาวิตกจริตไปแล้ว แม้ว่าในปัจจุบันนี้นั้นจะมีการปรับปรุงตัวอาคารเรียนใหม่ และในการปรับปรุงตัวอาคารนี้นั้นก็มีการปรับปรุงห้องน้ำ และนำศาลออกไปแล้ว แต่เรื่องเล่าก็ยังอยู่คู่กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปอีกนาน ส่วนศาลที่นำออกมานั้นก็ได้เล่าขานกันต่ออีกว่าศาลนั้นได้ย้ายไปตั้งอยู่ในที่ใดที่หนึ่งในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ นั่นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ